ร้านอาหารใหม่ที่มีชื่อว่า Freddy Fazbear Pizza เป็นร้านที่จะขายแต่พิซซ่าแล้วก็ไม่มีข้าวมันไก่ให้กูกิน ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่ในเมื่อปี 1987เชียโลกมึงแม่งล้ำกว่าโลกกูอีกอะเป็นร้านที่สามารถสร้างความสนุกให้แก่เด็กๆเป็นอย่างมาก เพราะว่าในร้านแห่งนี้มันมีตุ๊กตา 3-4 ตัวที่สามารถเดินได้แล้วก็แจกอาหารได้ แล้วก็ยังสามารถร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตเองได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องพึ่งให้พนักงานมาเสิร์ฟเองแต่อย่างใด เกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นว่าโคอาล่ามาร์ชร้องเพลงได้อะแต่ก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับร้านแห่งนี้ แต่ผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องของเกมนี้แต่อย่างใด แต่จะเน้นไปที่วิธีการเล่นของเกมนี้ในแต่ละภาคนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากจะดูเนื้อเรื่องของเกมนี้แล้วเราก็สามารถกดไปดูได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลย เป็นคลิปของพี่ Bankgarmo ที่ได้กล่าวเอาไว้ ซึ่งพี่แกได้สรุปเนื้อเรื่องของเกม Five Nights at Freddy's ตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 6 แต่ผมก็ไม่การันตีว่าข้อมูลดังกล่าวจะถูกต้อง 100% แต่มันก็มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ส่วนเนื้อเรื่องบางเนื้อเรื่องที่ผมได้เล่าภายในคลิปนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ผมได้แต่งขึ้นมา เพื่อเพิ่มความจังไรและลดความน่ากลัวของเกมนี้ เกม Five Nights at Freddy's ได้ถูกวางจำหน่ายไว้วันที่ 8 สิงหาคมปี 2557 ซึ่งในเกมนี้เราก็ได้รับบทเป็นยามคนหนึ่ง ที่จะต้องดูแลและรักษาความปลอดภัยภายในร้านพิซซ่าแห่งนี้ เป็นงานที่มีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงแต่มีเงินเดือนต่ำเป็นอย่างมาก แล้วเราก็จะต้องปกป้องตัวเองจากหุ่นยนต์ 3-4 ตัวที่มีชื่อว่า Freddy Bonnie Chica Golden Freddy แล้วก็ Foxy แล้วเราก็ต้องอยู่รอดตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6โมงเช้าซึ่งมีจำนวนแค่ 5 วันเท่านั้น แล้วไอ้6-7 คืนที่เหลือมันก็แค่คืนโบนัสที่เราต้องมานั่งทำ OT ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6โมงเช้า
เสร็จแล้วก็โปย
ในการป้องกันตัวเองจากหุ่นยนต์พวกนั้น เราจำเป็นที่จะต้องปิดประตูอัดหน้ามันเพื่อไม่ให้มันเข้ามา แต่ก็ต้องระวังอย่าให้พลังงานคุณหมด ถ้าพลังงานคุณหมดคุณก็เตรียมตัวตายได้เลย ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีการรับมือที่แตกต่างกันออกไป เฟรดดี้มันจะมาประตูทางด้านขวาของคุณ แล้วก็มาตอนที่พลังงานคุณหมด บอนดี้ก็จะมาประตูทางด้านซ้ายของคุณ ชิก้าก็จะมาประตูทางด้านขวาของคุณ ฟ็อกซี่ก็จะมาประตูทางด้านซ้ายของคุณ แต่คุณก็ต้องเช็คม่านของมันให้ดีๆ ถ้ามันไม่อยู่ในม่านคุณก็ต้องรีบปิดประตูในทันที แล้วถ้าเราผ่านคืนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับเงินเดือน ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 120 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าแปลเป็นเงินไทยก็ 3,800 กว่าบาท อะไรวะ ชีวิตกูมันมีค่าแค่นั้นเองเหรอวะ กูอุตส่าห์ทำงานมาตั้ง 5 คืน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแทบตลอดทั้งเกม กูยังได้เงินเดือนแค่นี้เองเหรอวะว้า Five Nights at Freddy's ภาค 2 ถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2557 เกมนี้เป็นภาคต่อตั้งแต่ภาค 1 ห้องยามห้องใหม่ที่ไม่เหมือนภาค 1 แล้วก็ไม่มีประตูเปิดปิดเพื่อเอาไว้กันเหล่าพวกผีหุ่นยนต์พวกนั้น การรับมืออันดับแรกนั่นคือการใส่หน้ากากของเฟรดดี้เพื่อไม่ให้ผีหุ่นยนต์พวกนั้นจับตัวเราได้ แต่มันก็สามารถใช้ได้แค่บางตัวเท่านั้นนะไม่สิเกือบทุกตัวในเกมนี้ เหล่า animatronic บางตัวจะโผล่มาจากช่องแอร์ทางด้านซ้ายและด้านขวา กูก็สงสัยว่าทางเดินดีๆมันก็มีให้เดินทำไมมันไม่เดินกันวะ การเช็คจากช่องแอร์และการฟังเสียงจากช่องแอร์มันเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ และเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทำแบบตลอดเวลา ถ้าคุณละเลือนจากช่องแอร์พวกนั้นคุณก็จะเกิดสิ่งนี้ เอ้ย นี่มันตัวห่าอะไรวะเนี่ย อุ้ยตัวมัน ชิตัวห่าแล้วว่าโดเรมอนเปล่าวะเนี่ย การเล่น Music Box มันก็เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เช่นกัน เพราะถ้าคุณไม่ปั่นเครื่องเล่นเสียงนั้น puppet ก็จะมา jump scare คุณ ไม่ว่าคุณจะใส่หน้ากากหรือหาวิธีป้องกันยังไงก็ตามยังไงมันก็มาหลอกคุณอยู่ดี ฟ็อกซี่ ในสมัยนั้น Five Nights at Freddy's ภาค 2 เป็นเกมที่เล่นยากที่สุดแล้ว ถ้าคุณคิดอย่างนี้คุณก็คิดถูกก็ละ เพราะด้วยตัวเหล่า animatronic ต่างๆ แม่งโคตรเยอะเหลือเกินดูดิ ไอเชี่ยแม่งมาเป็นเผ่าพันธุ์เลยสัตว์
ถอดจีวรต่อยกูเปล่า
Five Nights at Freddy's ภาค 3 ถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 2 มีนาคมปี 2558 ภาคนี้ไม่มีแม้แต่ประตูที่ให้เราจะเปิดปิดเพื่อป้องกันเหล่า animatronic หรือหน้ากากเพื่อสวมเอาไว้ป้องกันแต่อย่างใด ซึ่งในภาคนี้ก็จะมีเพียงแค่Springtrap เท่านั้นที่สามารถฆ่าเราได้ ส่วน animatronic ตัวอื่นๆก็จะมาเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ในการรับมือ Springtrap นั้น คุณจำเป็นที่จะต้องกดคำว่า Play Audio เพื่อหลอกล่อให้Springtrap ไปห้องที่คุณต้องการ จะสามารถทำให้มันออกห่างจากออฟฟิศของคุณได้ แต่มันจะตามเสียงนั้นต่อเมื่อเสียงนั้นถูกเปิดขึ้นในห้องใกล้ๆกับห้องที่มันอยู่ในขณะนั้น ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะหูแม่งหนวกยังไงล่ะ ในเกมนี้ก็ยังมีระบบต่างๆ ให้เรามาซ่อม ซึ่งถ้าเราโดน Phantom หลอกหรือเราโดนตัดสัญญาณอะไรต่างๆ เราจำเป็นที่จะต้องสละเวลาเพื่อมาซ่อมระบบเหล่านี้ และมันก็จะกินเวลาไปโคตรนานเลยทำให้Springtrap มาหาคุณได้ง่ายขึ้น ในเกมนี้Springtrap แม่งโคตรฉลาดเลยแม่งสามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ตรงส่วนไหนของร้าน มันชอบคลานเข้าท่อเพื่อจะมาหาเราได้ง่ายขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องปิดท่อต่างๆ เพื่อไม่ให้มันมาหาเรา Five Nights at Freddy's ภาค 4 ถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2558 ในภาคนี้ก็ไม่มีระบบอะไรให้เรามาซ่อมปรับปรุง หรือกล้องมอนิเตอร์ที่ให้เรามาตรวจเช็คแต่อย่างใด แต่ครั้งนี้จะมาสวมบทบาทเป็นไอเด็กน้อยที่ป่วยทางจิต แล้วก็มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถสร้างเพื่อนในจินตนาการได้ไอเชี่ยแต่ละตัวที่มึงสร้างหน้าตาแม่งโคตรเชี่ยเลยว่ะ ภารกิจหลักๆของเกมนี้นั่นก็คือ ให้เราไปตรวจเช็คประตูทั้งสองฝั่งทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ตู้เสื้อผ้าที่อยู่ตรงกลางและเตียงนอนที่อยู่หลังคุณ เพื่อป้องกันเหล่า Nightmare ที่จะมาหลอกคุณ ไอเชี่ยกูก็สงสัยว่าประตูบ้านมึงไม่มีกลอนล็อกหรือไงวะ เห็นประตูห้องมึงแม่งแง้มตลอดเวลาเลย
เสร็จแล้วก็โปย
ในการเคลื่อนที่ของเด็กคนนี้เขาจะแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปอย่างเราแบบสิ้นเชิงเลย เขาจะไม่ใช้เท้าเดินแบบพวกเรา แต่เขาก็จะเอาหัวสไลด์ไปตามทางเพื่อเคลื่อนที่ไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เออ กูว่าละทำไมเด็กเชี่ยนี่แม่งมีอาการป่วยประสาททางจิต ก็เพราะแม่งเอาหัวสไลด์ไปตามทางนี่เอง
มันต้องการโล่
ในการป้องกันเหล่า Nightmare ต่างๆจากประตูทางด้านซ้ายและด้านขวา คุณจำเป็นต้องปิดประตูก่อนเพื่อฟังเสียง Nightmare ว่ามันอยู่ข้างๆประตูของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณได้ยินเสียงเหมือนเสียงครางหรือเสียงลมหายใจนั้น คุณจำเป็นที่จะต้องปิดประตูค้างไว้เพื่อรอให้เสียงนั้นมันหายไป Sister Location หรือคนอื่นๆ มักเรียกกันว่า Five Nights at Freddy's ภาคที่ 5 ถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2559 เริ่มเกมมาแล้วก็ต้องมาอยู่ในลิฟต์ที่แม่งโคตรจะใหญ่เลย พอลิฟต์ได้เปิดออกขึ้นมาคุณก็ต้องมาเจอทางที่มันถูกปิด แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องคลานเข้าท่อ กูอยากจะรู้ว่างานเชี่ยอะไรวะเนี่ยต้องเข้าท่อก่อนเริ่มงาน พอเราเข้ามาในห้องอะไรสักอย่างก็จะมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดออกมา แล้วก็ต้องทำตามในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูด กูก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนพูดวะเนี่ย พอเสร็จภารกิจนั้นแล้วเราก็กลับมาลงท่ออีกรอบหนึ่ง เข้ามาในห้องใหม่ทั้งๆที่กูก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำเพื่ออะไร พอคุณทำงานเสร็จแล้วคุณก็จะได้ลงท่อกลับบ้าน ไอ้เชี่ยบริษัทเชี่ยอะไรวะเนี่ยมันไม่มีทางดีๆให้กูเดินเลยไงวะให้กูลงท่ออย่างเดียวเลย แล้วคุณก็กลับมานั่งกินป๊อปคอร์นพลางดูทีวีไปด้วยเพื่อความสะใจและความสุขส่วนตัวของคุณ คืนที่สองเขาก็ให้คุณมาทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่ง คุณก็มาทำงานในห้องเดิมอีกรอบหนึ่งแล้วไฟก็ถูกตัดในทันที ปิดประตูที่มีรูเอาไว้เพื่อคุณจะได้อาบน้ำ คุณก็กลัวว่าโบโลล่าจะเห็นหน้าคุณทั้งๆที่ไฟฉายของคุณก็เปิดอยู่ ดาวน์โหลดไฟล์งานแล้วก็ระวังพวกเฟรดดี้จะมาหาคุณ เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆเพื่อที่คุณอยากจะได้รูปสวยๆไปอวดแฟน ซ่อมหุ่นยนต์ทั้งๆที่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แล้วก็ตามหาบอนบอน แล้วคุณก็โดนหลอก มาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณก็ต้องป้องกันเหล่า monster ที่จะเข้ามาในหน้ากากคุณ ซ่อมหุ่นยนต์อีกครั้งทั้งๆที่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณเหมือนเดิม กดรหัสตามที่เสียงผู้หญิงเขาบอก
5, 5, 1, 2, 9.
ไปตามทางที่เสียงผู้หญิงคนนั้นเขาบอก
Go forward.
คุณก็จะได้เข้ามาในห้องใดห้องหนึ่งแล้วคุณก็ถูกฆ่าตายในห้องนั้น Five Nights at Freddy's ภาค 6 ถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2560 ภาคนี้เราสามารถซื้อของเพื่อเอาไปตกแต่งร้านของคุณได้ ทำงานโดยการจัดการดาวน์โหลดไฟล์หรือเคลียร์เอกสารอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วคุณก็ต้องมาทดสอบหุ่นที่ถูกทิ้งไว้อยู่หลังร้าน เล่นเกมเพื่อแก้เครียด ในครั้งนี้คุณก็ต้องระวังหุ่นยนต์จากทางด้านซ้ายและด้านขวาของคุณ หลอกล่อหุ่นยนต์โดยการใช้เสียงไปยังที่ต่างๆ Yes No OK ให้คุณติ๊กหาอะไรก็ไม่รู้
Document results.
พอคุณเสร็จงานแล้วคุณก็ต้องกลับบ้านในทันที ผมนั้นก็ได้เกิดปวดฉี่ในระหว่างงาน จนทำให้ผมนั้นไปฉี่ใส่ถังน้ำมัน แล้วอยู่ดีๆนั้น ถังน้ำมันก็ได้เกิดระเบิดอย่างกระทันหัน จนทำให้ร้านนั้นไฟไหม้ทั้งหมดเหล่าเพื่อนพ้อง animatronic ต่างๆ ก็ถูกไฟคอกตายกันหมด และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้แต่งขึ้นมา จบบริบูรณ์